มาดูครับว่าขาหมูกินกับอะไรเข้าที่สุด วันนี้โค้กเตรียมมาก็จะมีแผ่นแป้งโรตีมันโถข้าวเหนียวข้าวเจ้าบะหมี่หยกแล้วก็ขนมปังฝรั่งเศสครับขาหมูกับแป้งโรตีครับไปครับคำโตๆ นี่ก็อร่อย อันนี้เข้าเลยครับ ขาหมูเขาจะมีความเค็มๆหวานๆ เจอกับแผ่นโรตีที่มีความกรอบข้างนอกแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีความเหนียวๆหนึบๆ พอกินคู่กันแล้วเขาว่ามันเข้ากันเฉยเลยครับ ขาหมูกับมันโถครับ ไปครับคำโตๆ นี่ก็อร่อย อันนี้ก็เข้าครับหมั่นโถเขาจะมีความเหนียวนุ่มรสชาติจะมีความหวานนิดๆ พอกินคู่กับขาหมูที่มีความเค็มความหวานเนี่ยเขาว่ามันเข้ากันดีมากเลยครับ จริงๆเขาว่าเขาเป็นของคู่กันเลยครับ เพราะว่าเขาเข็นแต่ละร้านเวลาเขาเสิร์ฟขาหมูเขาจะมีหมั่นโถมาให้ด้วย อันนี้เขาว่ามันเข้ากันมากๆเลยครับ ขาหมูกับข้าวเหนียวครับ ไปครับคำโตๆ ข้าวเหนียวก็เข้าครับ เขาจะมีความเหนียวเหนียวนุ่มๆ พอจิ้มกับน้ำขาหมูที่มีความฉ่ำๆหน่อยเนี่ยโค้กว่ามันเข้ากันดีมากเลยครับ ขาหมูกับข้าวเจ้าครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้โค้กชอบมากๆเลยครับข้าวหอมมะลิเขาจะมีความหอมความนุ่มพอกินกับขาหมูที่ราดน้ำฉ่ำๆตัดด้วยพริกและกระเทียมโค้กว่ามันอร่อยมากๆเลยครับ ขาหมูกับบะหมี่หยกครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้ก็อร่อยครับ อารมณ์จะคล้ายๆบะหมี่หมูแดงหมูกรอบแต่เปลี่ยนมาเป็นขาหมูโค้กว่าอันนี้ผ่านเลยครับ แนะนำให้เพื่อนไปลองดูนะครับ ขาหมูกับขนมปังฝรั่งเศสครับ ไปครับคำโตๆ โค้กว่าอันนี้เฉยๆครับขนมปังเขาจะมีความกรอบๆแข็งๆโค้กว่ากินกับขาหมูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับโค้กสรุปไปนะครับสำหรับโค้กนะครับโค้กชอบกินขาหมูกับข้าวเจ้า มันโถโรตีแล้วก็บะหมี่ครับข้าวเหนียวเนี่ยพอกินได้ส่วนขนมปังฝรั่งเศสโค้กว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับแล้วเพื่อนชอบกินขาหมูกับอะไรฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ